นะครับกราบเรียนเชิญขอต้อนรับในนามของเจ้าภาพด้วยนะครับกราบเรียนเชิญครับ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้แถวยาวเลย
ไม่เป็นไรครับ
รอขึ้นรถไฟฟ้ากันเหรอ
<laughs> เราคิวกันนานนิดนึงไม่เป็นไรเพราะว่าทุกคนมาด้วยใจมาร่วมแสดงความยินดีมาร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมอวยพรสำหรับคู่บ่าวสาวในวันนี้คิวยาว ทีมไหนทีมกัน
ได้
ใช่ครับผม
ท่านมาด้วยความเต็มใจความชื่นมื่นนะคะดังนั้นวันนี้นะคะเราทุกคนนะคะก็มาร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวน้องเมย์และน้องแบงค์ในวันนี้นะคะ
ใช่แล้วครับผม และหลังจากนี้ครับพิเศษสุดเลยสำหรับพิธีการส่งตัว
ใช่ค่ะ
เนาะยังไงก็อยากให้อยู่ร่วมกันจนถึงพิธีสุดท้ายเลยนะครับการส่งตัวคู่บ่าวสาวของเรานะครับ
หลังจากพิธีส่งตัวนะคะก็จะมีการพิธีฉลองมงคลสมรสนะคะในมื้อกลางวัน
ใช่แล้วครับ
ขอเรียนเชิญ
ต้องจับทางไหน
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะอยู่ร่วมฉลองมงคลสมรสด้วยกันก่อน
อย่าเพิ่งกลับบ้านอย่าเพิ่งไปไหนนะครับแทนคำขอบคุณสำหรับเจ้าภาพในวันนี้นะครับร่วมฉลองมงคลสมรสรับประทานอาหารด้วยกันก่อนนะครับผมสนุกสนานร่วมกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กราบเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
เต้นด้วย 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 ย่อด้วย ย่อด้วย
คือเราพูดตรงๆว่าเราจะไม่ค่อยเห็นภาพบรรยากาศในพิธีรดน้ำสังข์
อ่ะตามคิว
ครับผม
นะคะนานๆเราถึงจะเห็นที
ใช่แล้วครับผม
ซึ่งวันนี้ได้เห็นแล้วก็มีความสุขไปด้วยนะคะกับคู่บ่าวสาว
ใช่แล้วครับผม
แล้วก็รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวแล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะคะทั้งสองฝ่ายด้วย
ใช่ครับ และโอกาสนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางญาติญาติผู้ใหญ่ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวแขกผู้มีเกียรติเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวทุกทุกท่านจริงๆที่ร่วมผูกข้อต่อแขนร่วมรดน้ำสังและมาร่วมงานในวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณจากใจเจ้าภาพจริงๆในวันนี้นะครับขอบคุณครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ครับสำหรับพิธีการต่อไปนะครับก็จะมีพิธีการส่งตัวนะครับผมก็อยากให้อยู่ร่วมพิธีกันนะครับผม
นี้นะคะเราก็เป็นสู่พิธีการหลัง
ไอ้บ้านเขาจะไหม้นะ
ทุกคนก็ฟังเพลงเบาๆคลอๆนะคะร่วมยินดีกับคู่บ่าวสาวเห็นภาพคู่บ่าวสาวยิ้มเราก็ยิ้มไปด้วยนะคะทั้งเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวนะคะต่างก็มีความยินดีบางท่านเนี่ยมาไกล
ใช่แล้วครับผม
แน่นอน
มาไกลเลยนะครับ
ก็ต้องต้องเรียนก่อนว่าคู่บ่าวสาวเนี่ยเป็นคนชัยภูมิจริงแต่ทั้งคู่เนี่ยไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะดังนั้นทั้งเพื่อนและก็ญาติพี่น้องบางท่านเนี่ยก็อยู่ที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะแต่ณวันนี้วันที่
ครับผม ใช่ครับ
สี่ มีนาคมนะคะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
เราไปทางไหนเนี่ย
ครับ
ทุกท่านนะคะก็มีความยินดีและความพร้อมที่จะมาร่วมงานแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีความชื่นชมให้กับคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้ด้วยกันนะคะเพราะว่าเป็นวันดีฤกษ์งามยามดีอย่างแน่นอนก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ร่วมนะคะความอบอุ่นแล้วก็ความยิ้มแย้มของเราไปด้วยกันในวันนี้
ใช่แล้วครับถึงจะไกลแค่ไหนก็ยินดีที่จะมาร่วมงานมาช่วยงานในวันนี้นะครับ
เอาใช่ ต้องถือด้วย เอาเซอร์ไพรส์อะไร รถใครก่อนก็เลย
เจ้าสาวก่อนจะได้เอามาคืนเขาไง
เอออยากเซอร์ไพรส์เจ้าบ่าวเลย
ตอนแรกเนี่ยจากช่างภาพท่านเดียวตอนนี้ช่างภาพมาเยอะแล้ว
ก็เป็น
เนาะ
น้ำใจเป็นจิตอาสานะครับจากเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวที่มาช่วยงานนะครับซึ่งแต่ละคนก็ไปประกอบอาชีพหลายๆอย่างนะครับรวมถึงใครเป็นตากล้องระดับมืออาชีพเลยวันนี้ก็มาช่วยงานเป็นน้ำใจที่ดีมากวันนี้มาช่วยงานนะครับสำหรับเพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาวนะครับผม
ทุกท่านมาร่วมงานในวันนี้นะคะมาด้วยความเต็มใจนะคะไม่มีใครบังคับไม่ไม่มีใครถูกบังคับ
ใช่แล้วครับ
นะคะทุกท่านยินดีมามาด้วยความเต็มใจนะคะ
เอากล้องด้วยก่อน ก็ให้คนต่อไปเลย
สังเกตนิดนึงว่าพอถึงคิวของเพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาวเนี่ย ระยะเวลาต่อหนึ่งท่านเนี่ย จะใช้เวลานานพิเศษ
จะนานขึ้นนิดนึง เพราะว่าความในใจแล้วก็ ความรู้สึกดีๆนะครับมันมีมาก
ใช่แน่นอนนะคะ
ใช่ต้องบอกกันนิดนึง
ความปลื้มปิติความตื้นตันนะคะ
ใช่ นะครับวันนี้เพื่อนได้แต่งงานแล้วอ่า
อันที่กูถืออยู่เนี่ย
ครับผม
และยิ่งไปกว่านั้นคุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวยิ่งกว่า
เขาถ่ายวิดีโอทำไมมันไม่ขึ้นจอ
ใช่ครับ
ความยินดีนะคะจะต้องอยู่ในจิตใจของทุกท่านแน่นอน
บ้านนอกอีกแล้ว พูดว่าอะไรบ้างวะ
ใช่แล้วครับผม
เรียนแบบคำเพื่อนมึงได้ไหม
ยิ้มยิ้มยิ้มแก้มยิ้มไม่หุบเลยแก้มปริเลยนะคะไม่สามารถหุบยิ้มได้แน่นอนนะ
มึงมั่นใจในกูขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับผม
คะ วันนี้เราอาจจะได้เห็นน้ำตาของใครแน่นอนดิฉัน
อ่ะเอาไป
สักคนหนึ่ง <laughs> ครับผม
มั่นใจ นะคะไม่ว่าจะเป็นคู่บ่าวสาวเองหรือว่าแขกผู้มีเกียรติแต่น้ำตานั้นเป็นน้ำตาแห่งความยินดีแน่นอน
แนท แนทอีเจน
ครับผม
ดิฉันมั่นใจอย่างนั้นนะคะ
ก็ขออนุญาตต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติที่เพิ่งจะมาถึงด้วยนะครับผมมาช้ามาเร็วไม่เป็นไรยังไงก็ ท่านเราก็ขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งจากใจเจ้าภาพนะครับผม
ถือถือถือ
ก็ ขออนุญาตต้อนรับนะครับต้อนรับนะครับเพื่อนเจ้า